สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ เอฟ ดี Channel เรามาพบกันเป็นประจำ มาสรุปผลฟุตบอลทั่วไทยรวมถึงสรุปตารางคะแนน ในศึกบอลรีโวไทยลีก ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม ว่าแต่ละทีมที่ลงเล่นมีผลงานไปอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องในคลิป ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มากันที่ผลฟุตบอลอย่างลีกสูงสุดอย่างไทยลีกหนึ่งกันก่อน เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบแปด ของฤดูกาล ในเกมคู่มันเดย์ไนท์คู่เดียวของคืนวันนี้ คิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นเกมในคู่ระหว่างลำพูนวอริเออร์ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอุทัยธานี เอฟ ซี
เบนดิวิทให้มาที่เจเบอร์เรฟฟอร์ดไปทางเดิมครับเจเบอร์เรฟฟอร์ดมีความเร็วแล้วหยอดมาลูกนี้ริคาโดโคครับโอ้โห ปรบมือให้กับเจเบอร์เรฟฟอร์ดเลยครับ
แนวรับได้แล้วด้วยนะครับ คอสเข้าไปนี่โอ้โหที่เสาสองนี่ จุดที่ริคาโดอยู่เลยครับ แต่จังหวะขึ้นมง แอมโดนช้อนใต้บอลไปหน่อยครับโหมันไม่เต็มครับ
ออสแมนแล้วทีมมาที่ตาอัวฟาน่ากดลูกนี้ชอดคานครับโอ้โห แล้วออกทูเอาออกข้างไปก่อน
หามุมยากเสาแรกโดนประตูปิดไปแล้วครับ ก็ยิงเสยหน่อยครับแล้วก็ยิงไปตรงนั้นจริง
ดูจังหวะใจของออสแมนครับให้กับตาอัวซ้ายลูกนี้ มุมนี้แทบจะไม่มีอยู่แล้วแต่ว่า กดได้ครับบอลชนคานสนั่น ครองบอลอยู่ แล้วดึงมาเองเบนจามินเดวิดจ่ายต่อมาถึงออกถูจับแล้วยิงติดเซฟแล้วไปชนเสาครับ
โอ้คนยิงก็เซ็ง อ๋อเป็นแฮนด์บอลนะ โอ้ของเบนจามินเดวิสครับลูกนี้บอลกระดอนสูง โอ้นี่ไหลถวายพานอ่องทูแล้วยิงแต่ว่าแม่ก็ติดเซฟนนท์ม่วงงามไม่ได้อยู่ดีครับจังหวะนี้
เรดฟอร์ด เจเบรดฟอร์ดเปิดเข้ามาแล้วเบนจามินเดวิดยิงติดบล็อกครับได้จบสกอร์ แล้วจังหวะจะสวนของลำพูนโดนดัก หยอดมาลูกนี้ริคาโดเกี่ยวติดแล้วริคาโด ริคาโดดึงขวายิงลูกนี้ชอดคานครับโอ้โห
โอ้โหจังหวะการกระชากลากถูลากเรือ
พักอกลงมาสวยครับซาราโบส จีมาซาราโบสจ่ายต่อริคาโดแล้วริคาโดล้อกดติดนนครับ โอ้วิทยาต้องเคลียร์มาก่อน ตีครับตอนนี้เดเกบาเดเกบาดึงซ้ายแล้วจ่ายต่อมาที่อานันต์แปรครับโอ้บอลรับกระชอกครับบุญเกียรติ
โอ้ยไม่รู้จะบ่น
ทศพลครับ เอาไปฟาวครับจังหวะนี้ เคคอนเน่น
โอ้โหแล้วก็ แล้วก็ยังไงครับเป็นเคคโคเน่นที่โดนใบเหลืองใบที่สอง กลายเป็นใบแดงครับโอ้โห กำลังดูอยู่ว่าคนที่เข้าบอลจังหวะนี้เหมือนจะเข้าพลาด นี่พูดไม่ออกเลยครับเพราะว่าเข้าฟาวนี่ไม่โดนบอลนี่ครับเข้าที่จังหวะ แล้วก็โดนใบเหลืองมาแล้วด้วยในในครึ่งแรกครับโอ้โหออกสตาร์ทไม่ทันไรครับ
เข้ากลางริคาโดซาโตสออกมาทางขวาวิลเลียมไวเดเชอร์ดีต่อออกถูกกดได้เรียนแล้วหนึ่งศูนย์ครับ เป็นอุทัยธานีขึ้นนำครับจากอ่องทูครับนาทีที่เจ็ดสิบสอง
อืมแล้วก็ส่งครับช้านะครับ นี่ครับ เริ่มจากณรงค์โดนอัดคว่ำไป ริคาโดเวเนเชอร์แล้วก็สกิเกตออกขวา ในครึ่งแรกมีจังหวะแบบนี้ครั้งนึงเหมือนกันครับอองทูแต่ว่านี่ใกล้เข้ามาอีกนิดครับแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่
ชัยวัฒน์ให้กับออสมันแล้วกลอกกดลูกนี้โอ้โหบอลไปเข้าหน้าต่างแล้วผู้จะฟ้องว่าบอลฉลับนะครับ ผู้สินให้เป็นอย่างแก้ได้ครับทางวัฒนา ให้กับชิโกซี่เล่นกับริคาโด ริคาโดออกทางขวามาที่ออกทูออกทูเปิดเข้ามาชิโกซี่แปสองศูนย์ครับโอ้โห อุทัยธานีได้ประตูที่สองแล้วแม่ แฟนๆนี่ดีใจไปแล้วนะ
ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับอุทัยธานี คอสเข้ามาลูกนี้นี่แหมคมกริบเลยครับอ่องทูมาถึงจุดนัดพบของซิโกซี่เยมบ้า โอ้โหแต่จังหวะล้มลงไปครับของ ซิโกซี่ครับไปทับขาของซา
มองรวิน มองมองรวินหนีชิโกซี่ได้แล้วหักมา ออสมันเล่นกับมองรวิน เปิดมาให้กับสีโรจน์ได้โขกเข้ากลางแล้วยิงอีกทีตีไข่แตกได้ครับ ลูกหวดของซีโร่จัดทองครับแล้วจะเป็นหนึ่งประตูต่อสอง
ดูภาพช้าครับมองรวินเปิด ตักไปเสาสองโขกลงมาโดนพื้น ไปกระดอนขาวัฒนานะ แต่ว่าบอลมาเข้าทางซีโร่อีกครั้ง
มองมองรวิน ยังมาอยู่อัครพงษ์ยิงไกลลูกนี้ครับข้ามคานออกไป
จบด้วยการยิงประตูของอัครพงษ์ นี่เพื่อนอยู่ข้างหน้าเต็มเลยนะครับ บอลมาเข้าทางเขาก็ลองเสี่ยงยิงไกลดูในจังหวะนี้ บอลก็ใส่แล้วก็ข้ามคานออกไป
มาที่ออสมัน ออสมันหลอกยิงบอลตกพื้นก็เข้ามือบุญยเกียรติ
ยิ้มไม่คาดเลยนะครับสำหรับมุมไกลแฟนบอล
เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของอองทู Man of the Match ผู้ทำหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในเกมวันนี้กัน
Uh, today you score one goal and then we get three point. What you feeling?
I'm so happy for three point. Uh, this game for our team uh, important for three point.
อืม
I'm so happy.
ก็อ่องทู happy ครับที่ที่ได้สามคะแนนครับ ซึ่งสามคะแนนเกมนี้ครับมันก็เป็นสามคะแนนที่สำคัญสำหรับสำหรับสโมสรเรามากก็ happy ครับ
สถานการณ์ตอนนี้อุทัยธานีการันตีรอดจากตกชั้นเรียบร้อยแล้ว รู้สึกยังไงบ้างครับผม
So next season we still in T one. What you feel?
Yeah, I'm so happy. I focus for stay T one.
ก็ happy ครับอ่องทูก็โฟกัสมาตลอดว่าอยากอยู่ไทยลีกต่อไปครับ
สาเหตุอะไรที่ทำให้อุทัยธานีกลับมาทำผลงานที่ดีช่วงท้ายซีซั่นนะครับ
What happened in our club uh, make our club better?
Sorry?
uh, What happened in our club make our club better?
Uh, yeah, it's better.
uh, What happened? What we do?
What we do. Uh, I for my team, team, uh, my team for try, try, try our best. Uh.
อ่าก็อองทูคิดว่าทุกคนพยายามที่สุดครับ เพื่อให้เราทำงานให้ดีขึ้นครับ
อยากฝากอะไรแฟนๆที่ตามมาเชียร์ในสนามวันนี้ไหมครับ
อ่า talk to the fans.
Uh, so happy and for our supporter and then uh, our friend. So many, uh, every game, so many come come. I so happy uh, for Uthai.
ครับก็ happy มากครับที่แฟนบอลมาให้กำลังใจตลอด โดยเฉพาะหลาย ๆ เกมอะแฟนบอลมาเยอะมากก็ happy มากๆครับ
เรียบร้อยครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรามาดู stat ในเกมคู่นี้กัน เปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นอุทัยธานีที่ทำได้ดีกว่าที่ ห้าสิบเก้า ต่อ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การจ่ายบอลก็เป็นอุทัยธานีที่ดีกว่าที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ครั้งสำเร็จ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้ง ส่วนลำพูนนั้นจ่ายบอลอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบหก ครั้งสำเร็จ สามร้อยสาม ครั้ง โอกาสยิงเป็นลำพูนที่ทำได้ดีกว่าที่ สิบเอ็ด ครั้งยิงตรงกรอบ สี่ ครั้ง ส่วนอุทัยธานีนั้นมีโอกาสยิง สิบ ครั้งยิงตรงกรอบ สี่ ครั้ง เตะมุมในเกมนี้เป็นลำพูนที่ฝ่ายเตะมุมมากกว่าที่ ห้าต่อสอง ครั้ง การฟาวล์ทั้งสองทีมทำฟาวล์เท่ากันที่ สิบ ครั้ง ส่วนใบเหลืองในเกมนี้นั้นเป็นอุทัยธานีที่โดนมากกว่าที่ สี่ต่อสอง ใบ แต่ลำพูนนั้นมีโดนใบแดงไปหนึ่งใบด้วย เรามาสรุปตารางคะแนนของศึกบอลรีโวไทยลีกประจำ matchday ที่ ยี่สิบแปด กัน จ่าฝูงเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี หกสิบสาม คะแนน อันที่สองเป็นแบงคอกยูไนเต็ดมี ห้าสิบแปด คะแนน ซึ่งถ้าเกิดว่าในนัดถัดไปนั้นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสามารถบุกไปเสมออุทัยธานี เอฟ ซี ได้ พวกเขาจะเป็นแชมป์ในศึกบอลรีโวไทยลีกประจำซีซั่นนี้ทันที หรือว่าทางด้านของแบงคอกยูไนเต็ดเกิดพลาดท่าให้กับบริสโร เอฟ ซี ทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็จะได้ฉลองแชมป์เช่นเดียวกัน ที่สามเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี มี ห้าสิบสาม คะแนน ที่สี่เป็น บีจีปทุมยูไนเต็ดมี สี่สิบแปด คะแนน อันดับที่ห้าเป็น muangthongunited มี สี่สิบหก คะแนน อันดับที่หกราชบุรี เอฟ ซี มี สามสิบห้า คะแนน อันดับที่เจ็ดเป็นอุทัยธานี เอฟ ซี มี สามสิบห้า คะแนน อันดับที่แปดเป็นเชียงรายยูไนเต็ดมี สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่เก้าเป็นนครปฐมยูไนเต็ดมี สามสิบสาม คะแนน ซึ่งตั้งแต่นครปฐมยูไนเต็ดขึ้นไปนั้นรอดตกชั้นในฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อย อันดับที่สิบเป็นขอนแก่นยูไนเต็ดมี สามสิบสอง คะแนน อันดับที่สิบเอ็ดเป็นสุโขทัย เอฟ ซี มี สามสิบสอง คะแนน สิบสอง พีทีประจวบ เอฟ ซี มี สามสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่สิบสาม ลำพูนวอริเออร์มี สามสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่สิบสี่เป็น ChonburiFC มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ซึ่งถ้าเกิดว่าในนัดถัดไปนั้น ChonburiFC แพ้ให้กับทางด้านของ muangthongunited นั้น ChonburiFC จะตกชั้นลงไปเล่นในศึกฟุตบอลลีไทยลีกสองโดยทันทีในฤดูกาลหน้า ตราด เอฟ ซี อยู่อันดับที่ สิบห้า มี ยี่สิบห้า คะแนน ซึ่งตราด เอฟ ซี นั้นในเกมหน้าต้องเอาชนะลำพูนวอริเออร์ให้ได้ด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์ขึ้นไป ถึงจะรอดตกชั้นในซีซั่นนี้ ส่วนบริสโร เอฟ ซี นั้นต้องให้ทางด้านของลำพูนวอริเออร์แพ้รวดบริสโรชนะรวดถึงจะรอดตกชั้นได้ เพราะ head to head ของบริสโรนั้นยังเสมอกับลำพูนวอริเออร์อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบริสโร เอฟ ซี นั้นในนัดถัดไปนั้นพลาดท่าให้กับแบงคอกยูไนเต็ดในเกมหน้า รวมถึงลำพูนวอริเออร์สามารถเก็บแต้มกับตราด เอฟ ซี ได้บริสโรจะตกชั้นอย่างเป็นทางการในเกมหน้าโดยทันที มาที่ดาวซัลโวของศึกไทยลีกหนึ่งอันดับที่หนึ่งเป็นวิลเลียมมอต้าจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป สิบเก้า ประตู อันดับที่สองเป็นสุภาเจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไป สิบเจ็ด ประตู อันดับที่สามริคาโดซานโตสจากอุทัยธานี เอฟ ซี ทำไป สิบหก ประตู อันดับที่สี่วิลเลียมป๊อปจาก muangthongunited ทำไป สิบห้า ประตู อันดับที่ห้าเป็นวิลเลียมลีลาจาก ChonburiFC และจองอูกึนจากพีทีประจวบ เอฟ ซี ทำไป สิบสี่ ประตู อันดับที่เจ็ดเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือ เอฟ ซี และเกียเม่ปิโซลี่จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไป สิบสาม ประตูเท่ากัน มาที่แอสซิสต์ของศึกไทยลีกหนึ่งอันดับที่หนึ่งเป็นประเมศอาจวิไลจาก muangthongunited รัสเซลี่จากการท่าเรือ เอฟ ซี ธีรทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและมามุดเอสจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไปเก้าแอสซิสต์เท่ากัน อันดับที่สี่เป็นวิเทพป้อมพันธ์จากแบงคอกยูไนเต็ดเซลองเกียวจากขอนแก่นยูไนเต็ดธนาเศรษฐ์สุจริตจากตราด เอฟ ซี ทำไปเจ็ดแอสซิสต์ตามมาด้วยทางด้านของสุเวชเดชจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโมฮัมเหม็ดออสมันจากลำพูนวอริเออร์เบเนอร์อัลเวสจากขอนแก่นยูไนเต็ดจอห์นบาโจจากสุโขทัย เอฟ ซี วิลเลียมมอต้าจากแบงคอกยูไนเต็ดและเฟดดี้อวาเรสจาก บีจีปทุมยูไนเต็ดทำไปหกแอสซิสต์เท่ากัน มาดูในส่วนของคลีนชีตอันดับที่หนึ่งศิวรักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและปฏิวัติคำไหมจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป สิบสอง คลีนชีตอันดับที่สามเป็นสรนนท์อนุอินจากเชียงรายยูไนเต็ดทำไปเก้าคลีนชีตอันดับที่สี่เป็นกำพลปฐมอาหกุลจากราชบุรี เอฟ ซี ชัดชัยบุตรพรหมจากพีทีประจวบ เอฟ ซี สมพรยศจากการท่าเรือ เอฟ ซี ทำไปแปดคลีนชีตอันดับที่เจ็ดเป็นจิวัฒน์วังคพันธ์จากขอนแก่นยูไนเต็ดและกิติพันธ์แสนสุขจากสุโขทัย เอฟ ซี ทำไปหกคลีนชีต และทั้งหมดนี้ก็คือผลฟุตบอลทั่วไทย ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม ทุกคู่ทุกสนามนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมสมัครแพ็กเกจบอลไทย ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อฤดูกาลพร้อมลุ้นรับรางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาท สมัครและไปร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆด้วยกันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็พิมพ์มาบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ